หาเครื่องอยู่ ภิกษุสามเณรตลอดทั้งทุกคนที่เข้าใจว่าตัวเองมาปฏิบัตินั่นแหละ คำว่าเครื่องอยู่หรือวิหารธรรม ก็คือ ให้เฮาอย่างเป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่จิตหนึ่งก็คือความคิด ความคิดอันเป็นหนึ่งเพ่งอยู่กับหยังเพ่งอยู่กับลมหายใจ จิตหนึ่งที่เพ่งอยู่นะเมื่อเฮาเพ่งอยู่กับลมหายใจแล้ว ความคิดมันบ่แล่นไปหาไผมันบ่ไปนึกถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ มันสิไปไสมันก็รู้ ในกายของเจ้าของเองเวทนาก็เกิดขึ้นเกิดเวทนาโดยร่างกายเจ็บปวดร้อนหนาว เวทนาใจก็คือสุขกับทุกข์นั่นแหละ แล้วก็อุเบกขาเวทนานี่สามเวทนานี่ <coughs> แล้วก็คำว่าจิตในจิตก็คือความคิดที่ควบคุมกันเองแหละมันก็รู้ว่ามันคิดไปพุ่นก็ดึงขึ้นมา หาลมหายใจรู้ว่ามันคิดไปพุ่นคิดไปพี่หาบุคคลสัตว์สิ่งของก็ดึงขึ้นมา พยายามให้มันเป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ ที่พวกเข้าหวังที่กระใส่ศัพท์ว่าทรงฌานเจริญฌาน ทรงฌานเจริญฌานเจริญสติปัฏฐานสี่ฌานมันแปลว่าเพ่งเพ่งกับเพ่งอยู่ในลมหายใจ เออแน่มันก็เป็น กายเวทนาจิตธรรมคือเก่านั่นแหละ อาจจะพูดตามหลักการมัน อ่าเพ่งอยู่ในลมหายใจเขานี่แหละบ่ว่าสิย่างไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ คนที่ฝึกเป็นแล้วฝึกดีแล้วยืนเดินนั่งนอนจับลมหายใจได้ตลอดเด้เพราะว่าเขา ควบคุมความคิดของเขาได้ดี ให้มันมาอยู่กับลมหายใจคือกายลมหายใจคือกายในกายอันหนึ่งนั่น เออแล้วก็สิเห็น เวทนาคือความรู้สึกทาง ร่างกายเฮานั่นแหละถ้าจะข้ามเวทนาได้จริงๆมันบ่ได้ยากหรอกเฮาไปคุ้มข้ามความเจ็บปวดซื่อๆดอก รู้แจ้งแตกฉานในอนิจจังกับอนัตตา รู้แจ้งแตกฉานและยอมรับ จากว่าคำว่าเวทนาในในกายเฮานี่กายนอกๆมันก็ดี เออ เฮายังว่าเป็นของนอกอยู่ได้ซ้ำนี่ คำว่า รู้แจ้งแตกฉานตามความเป็นจริงยอมรับซื่อๆเด้ ยอมรับ ว่าปวดขา ยอมรับว่าปวดหัว ยอมรับว่าร้อนว่าหิวว่าหนาวยอมรับเมื่อยอมรับมันก็ หาวิธีบำบัดมันตามเหตุตามปัจจัยตามความจำเป็นเท่านั้นตัว เออคือยันยอมรับแล้วมันสิบ่ดิ้นรนทุกข์สิบ่เกิดดอกแต่เฮายอมรับมันล่ะต้องยอมรับด้วยหัวใจศิโรราบจริงๆเลย ปวดหัวก็รู้ว่าปวดหัวก็ไปหายามากินนะ เออปวดแขวก็รู้ หิวก็รู้หิวก็หาแนวให้มันกินยาใส่เอาไว้จังซี่ ป่วยนั่นป่วยนี่ก็รักษาไปตามอาการรักษาไปตาม ยาที่มันมี ถ้ามันบ่หายก็บ่ดิ้นรนบ่ทุรนทุรายหยังดอกเพราะว่ามันเข้าใจมันยอมรับ เนี่ยข้ามเวทนาก็เลยที่เพิ่นว่าอยากรู้แจ้งแตกฉานทุกอย่าง ให้เหยียบย่างไปในพระไตรลักษณ์นั่น เดี๋ยวกายก็บ่เป็นของเฮาเห็นบ่อนิจจังอนัตตาแน่เกิดแล้วก็ตาย เออเป็นไตรลักษณ์บ่ล่ะถ้าผู้ใดยึดก็ทุกข์ เออ เวทนาก็เกิดแล้วก็ดับแน่ ไตรลักษณ์บ่ล่ะเอออนิจจังอนัตตา จิตก็อนิจจังอนัตตาจิตก็บ่เป็นของเฮาอีกเห็นบ่ล่ะ เออมีแต่คอยสติกำกับเบิ่งอันใดอันใดควรอันใดบ่ควรเท่านั้นดีแต่ว่าบ่เข้าไปยึดมันซื่อๆดี นั่นแหละคือธรรมทั้งเบิดนั่นแหละที่ว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นธรรม กายเวทนาจิตก็เป็นธรรม ทุกอย่างที่เขามากระทบตาหูจมูกลิ้นใจกาย ก็เป็นธรรม นั่นแหละคำว่าธรรมกายในกายก็คือลมหายใจอันหนึ่งเวทนาในเวทนาก็คือความรู้สึกอันเฮาเข้าไปยึดเอา ยึดหยังยึดสุขยึดพอใจยึดอารมณ์พอใจตัวเดียวนั่นแหละถูกบ่ยึดมันก็ยึดมาเองถูกบ่ยึดมันก็มานำกันจังซี่มันเลยเป็นทุกข์ อย่างสั้นกายเวทนาจิตก็คือความคิดของเฮาเองนี่แหละเออเขาถือว่าสติกำกับจิตก็ฮู้ก็เอาจิตในจิตกับความคิดควบคุมความคิดนั่นแหละ มึงสิคิดไปหาไผเฮ็ดหยังหาผู้นั้นหาผู้นี้ดึงเข้ามา มาอยู่ในอันจิตหนึ่งอันเป็นอารมณ์อันเป็นหนึ่งแน่ ให้มาอยู่ในลมหายใจเข้าออกเออ แม้นบ่อยู่ในลมหายใจเข้าออกก็ให้มาอยู่ในความรู้สึกแห่งกาย เออ แล้วก็เศร้าสังเกตจิตที่จริงมันคุ้มกันพร้อมกันทั้งเบิดเด้ กายเวทนาจิตธรรมสติปัฏฐานสี่นั่นน่ะ มีตัวจิต ตัวใจนี่แหละตัวความคิดทั้งหมดคุ้มกันเบิดอยู่แล้ว คุ้มหมู่เบิดเด้เอออันนั้นเป็นลำดับลำดับที่เพิ่นสอนซื่อ กายเวทนาจิตธรรมน่ะ จิตกายเวทนาธรรมก็ได้จิตธรรมเวทนากายก็ได้ ได้ทั้งเบิดเลยนั่นแหละมันบ่ตายโตดอก <coughs> นอกจากจิตแล้วเป็นอันบ่เข้าถึงหลักธรรมบ่พ้นออกจากธรรมฉะนั้นทุกคน ต้องพยายามเป็นผู้ทำจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่หรือทรงฌานนี่แหละ เออทรงฌานเจริญฌานแต่ว่า เหยียบย่างไปตามบันไดคือสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตอยู่ทั้งนี้ มีหยังเกิดขึ้นทุ่มลงพระไตรลักษณ์อนิจจังอนัตตาทั้งเบิดเลย คนเฮาถ้าบ่ยึดมันบ่มีแนวถูกดอก เออ การที่เฮาอยู่กับลมหายใจเข้าออกก็เพื่อเป็นการสังเกตความคิดเจ้าของนั่นแหละ เออถ้ามีแต่คิดเอากับคิดเอาสิเอาความคิดละความคิดมันละบ่ได้บ่ซั่นบ่มีสติบ่มีตัวอยู่บ่มีตัวจับ บ่มียามบ่มีตัวสังเกตถ้าบ่เอาลมหายใจเป็นตัวสังเกตความคิด อ่ะความคิดเป็นใหญ่เบิดนั่นแหละ จึงบอกว่าทุกคนพยายามอยู่ในตัวเองคือลมหายใจเมื่อดูในลมหายใจแล้ว เวทนานอก คันแข้งคันขาปวดไหล่ปวดก็ฮู้แต่ว่าถ้าเฮาบ่สนใจมันเฮาฮู้ พลิกแพลงแปลงไปก็ปวดขานั่งทับขาเกินไปจังซี่ก็ฮู้อยู่ว่ามันบ่เป็นของเฮาไหม มันเป็นอนิจจังอนัตตาถ้าเฮาพลิกนี่มันก็เศร้าปวด พลิกไปแต่ว่าประคองจิตเอาไว้เฮานี่บ่เน้นท่า เฮาบ่เน้นท่าเฮาเน้นจิต <coughs> สำคัญทั้งเบิดคือหลักจิตเฮาจึงเน้นตัวนี้ ท่านั่น เออ ยืนเดินนั่งนอนที่เพิ่นกำหนดมาไว้เป็นคร่าวๆเป็นกลางๆเพื่อ ระงับเวทนา ข้างกายนอกๆนี่ไหมนอกๆนี่ไหม เออเพื่อระงับว่าปวดขาเด้ปวดแอวเด้ซื่อๆนี่แหม เออถ้ามันเป็นนั่งซั่นซี่เอาไปนั่งถ้ามันเป็นนั่งซี่ยืนเอา เออถ้ามันปวดนั่นปวดนี่หรือง่วงเอาไปเดินนะยืนเดินนอนนั่ง อ่านั่งสั้นแหละ แล้วก็สำคัญที่ตัวจิตเอ้า ให้ทุกคนมีเครื่องอยู่วิหารธรรมของไผของมัน เออวิหารธรรมกับหูดังเฮานี่แหละอยู่ในลมเข้าอยู่ในลมออกตัวนี้คราวเดียวความคิดก็แล่นไปปรุงแต่งเรื่องนั้นก็ดึงขึ้นมาอ่า คราวเดียวก็ แล่นไปหางัวหาควายแล่นไปหาคนเป็นตาสั่งเป็นตาหักแล่นไปหาดินฟ้าอากาศ เออความร้อนความหนาวความ หลายๆอย่างเดี๋ยวก็แล่นไปหาอยากได้ต้นไม้แล่นไปหาอยากได้น้ำเย็นน้ำร้อน แล่นไปหาหม่องหันหม่องนี้นะความคิด นี่แหละเพิ่นเลยว่าสติกำกับจิตเอามากำกับไว้ลมนี่แหละ นั่นแหละเฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่เฮาบ่ต้องพยายามที่จะสงบดอก คนยิ่งอยากสงบเท่าไรหังบ่สงบเพราะว่าความอยากมันคิดหา แล้วก็บ่ต้องอยากบรรลุพร้อม ยิ่งอยากบรรลุความคิดที่คิดว่าบรรลุนั่นแหละเป็นอุปสรรคเนี่ยก็ ว่างไว้ เบิดทุกอย่างเลยแค่เป็นคนที่มีสตินึกได้ในแค่ลมหายใจ อย่าเอาความสงบไปเทียบสงบแบบอาจารย์นั่นว่าสงบแบบตำรา ความสงบที่แท้จริงมันมันบ่ได้เกิดจากว่าเฮาบ่ได้ยินเสียง มันบ่ได้เกิดจากว่าบ่ได้กลิ่นเด้ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าจิตเฮาความคิดเฮา ไม่คิดไม่นึกนี่เห็นบ่ไม่คิดไม่นึกอ่าความรู้สึกในความพอใจบ่พอใจมันเกิดบ่ได้ดอกถ้าเฮาบ่คิดบ่นึก เขาเหตุการณ์เปล่งปางเปล่งปางอยู่ทางพุ่นเฮาก็เบิ่งอยู่ในลมหายใจเฮาพี่เด้ นะฮะสติเฮาอยู่ในลมหายใจระลึกในลมหายใจ เออ ผู้คอยชินชำนาญไปแล้วก็คอยเป็นไปตามลำดับมันถามคนว่าอยู่ในลมหายใจ เออมันก็อยู่ที่ความรู้สึกแห่งกายอันเกิดจากอาการปิตินั่นแหละ เป็นเวทนาในเวทนาอันหนึ่งเป็นอุเบกขาเวทนาเด่น เออตัวนี้เป็นนายประตูเป็นนายทวารนายจับ เออแต่มันสิคิดไปก็ดึงขึ้นมาหาลมก่อนนั่นแหละมาเริ่มต้นใหม่มาเริ่มที่ฐานเดิม เออนกมูลไถบ่ถิ่มก้อนสิไถ จัง อัน จังหนีอันตรายจากเหยี่ยวได้ นกมูลไถคือนกกระจิบ เวลาเหยี่ยวมันมาสิแล่นเข้าไปในก้อนขี้ไถ นั่นแหละคือความคิดของเฮาเวลามันคิดไปพุ่นไปพี่มันบ่ฮู้จักว่าสิระงับความคิดโดยความคิดระงับกันบ่ได้จึงแล่นเข้ามาสู่ลมหายใจ นั่นแหละ <coughs> ว่า มันบ่มีหยังมากในการปฏิบัติ บ่ต้องไปคิดค้นหาเอาหม่องอื่นแล้วก็บ่อยู่นำผู้อื่นอีกอยู่ในเฮา การได้ยินได้ฟังการศึกษาการอ่านมาแล้ว เก็บไว้เทียบตัวเองเด้บ่แม่นไปเทียบผู้อื่นจับผิดผู้อื่นเด้ เก็บไว้เพื่อเทียบตัวเองเด้ โอ้ความคิดแบบนี้มันไปแบบนี้ เพิ่นว่าดึงเข้ามาแบบนี้ปรับแบบนี้อ๋อแบบนี้เนี่ยดึงเจ้าของพี่เด้ เออ หลายๆอย่างที่ที่เฮาได้ยินได้ฟังมาน่ะ เก็บไว้เทียบตัวเองว่าเฮาผิดหรือถูกก็เก็บเทียบตัวเอง นั่นแหละบ่แม่นเอาไปเทียบผู้อื่นนะ แต่ว่ายังกระช่างเถอะ พยายามอยู่ในหลักจิตจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ก็ให้เพ่งอยู่ในลมหายใจมั่ง แม้นมันบ่อยู่กับลมหายใจลมมันถิ่มไปของมันเองก็อยู่ในอาการนิ่มๆนวลๆระหว่างกลางหน้าผากมั่งกลางหัวกระช่างบัดนี้นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่เฮาฝึกกัน ต่อมาเฮาเป็นแค่เป็นผู้มีสติรู้อยู่เฉยๆบัดรู้อยู่ก็รู้อยู่ในกายนี่เด้ คำว่าเวทนานี่ เออเริ่มต้นแรกเฮานิ่มนวลกลางหน้าผากแม้มันสิไปนิ่มนวลกลางหัวก็ให้รู้อยู่นิ่มนวลกลางหัวเช็ดจังได๋เฮาก็บ่ออกไปหาผู้อื่น ความคิดเด้อคำว่าบ่ออกนี่เด้อ ถ้ามีความรู้สึกมือหรือเย็น ขนลุกขนพองก็อยู่แต่เฮาเอง ลึกลงไปกลางสมองเย็น อยู่ในกลางสมองก็ด้วยเฮาเอง เย็นลงไปทำกลางอกก็เป็นของเฮาเองเนี่ยคือมันอยู่ในนี่ เป็นคิดหนึ่งคือเก่าได้นั่นน่ะเป็นความคิดอันหนึ่งเป็นความรู้สึกอันหนึ่งเป็นกลางอยู่จังสั่นเด้ถ้าคิดหาผู้อื่นมันบ่กลางให้เด้อพุ่นมันไปพอใจแล้วบ่พอใจแล้ว คิดหาบุคคลที่รักก็ไปเกิดความพอใจห่วงหาอาลัยเยื่อใยปรุงแต่งวางแผนอนาคต คือหาผู้อื่น เป็นจังซั่น <coughs> อะไรจังว่าพยายามอยู่ในนี่แหละ บ่ต้องอยากสงบบ่ต้องอยากบรรลุเราก็บ่ต้องอยากเป็นหยังบ่ต้องอยากเห็นหยัง เออให้เข้าใจคำว่าแค่มีสติรู้อยู่กับลมหายใจนี่เป็นเบื้องต้น แค่นี้น่ะ มันละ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 นี่เฮาบ่ได้ไปละมันเด้ เออเฮาบ่ได้ไปละเฮาบ่ได้ไปตัดเฮาบ่ได้ไปว่างเฮาบ่ได้ไปสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาเฮาบ่ได้ไปไล่อิหยังกับมันดอก เออขอทุกคนอยู่แค่ในลมหายใจได้นี่แหม เอออยู่ในลมหายใจได้นี่ล่ะอยู่ในความรู้สึกนี่ได้เนี่ยจิตมันก็รู้ของมันเองนั่นน่ะกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย มาร่วมแล้วก็ว่าเอาร่วมไปน่ะคือหลักใหญ่ของมัน เออ <coughs> ฐานใหญ่ของมันก็คือลมหายใจนั่นแหละเกิดหยังขึ้นกลับมาลมเด้อเกิดหยังขึ้นคิดถึงลมเด้อเนี่ยบอกไว้ตลอดเด้ เอออย่างอื่นมันแก้บ่ได้ดอก มีตั้งแต่กลับมาลมท่านแหละแก้บ่ต้องไปแก้มัน นี่ทั้งว่าทุกคนมีวิหารธรรมวิหารธรรมก็คืออยู่ในลมนี่แหละ เออทรงฌานก็คืออยู่ในลมนี่แหละเพ่งในลมนี่แหละ อืม พุทธเจ้าเพิ่นก็บอกไว้โอวาทปาติโมกข์แม้กระทั่ง เออสิตายบาทสุดท้ายเพิ่นก็บอกไว้อย่าประมาทเด้อให้ทุกคนหาเครื่องอยู่ เออโดยมีวิหารธรรมเออ ละอกุศลออก เออแล้วนำกับกุศลเข้ามา เป็นผู้มีสติ เออเข้ามารู้ลมหายใจเข้าออกแน่เป็นปฐมฌานมั่งทุติยฌานมั่งตติยฌานมั่ง จตุตถฌานมั่งนี่เป็นเครื่องอยู่ก็ไปก็มาเห็นบ่เมื่อมันถูกคมดูเข้าดูเขามันก็เกิดมันก็เห็นทุกข์เห็นสาเหตุทุกข์มันก็เห็นไปในหังในตัวเองนั่นแหละเห็นนี่เห็นในตัวเองนั่นแหละ นี่แหละเพิ่นก็บอก <coughs> เมื่อใดที่เฮาเขามาทรงฌานใดภพเกิดบ่ได้ดอก ภพพอมันเกิดจากความคิดความคิดก็ไปสร้างปรุงแต่งในอารมณ์พอใจกับบ่พอใจ นั่นแหละอารมณ์นั่นแหละคือภพเฮ็ดจังใดล่ะเฮาสิบ่มีอารมณ์ เอ่อก็กลับมาแค่ลมหายใจเฮาเองแหละ เนี่ยจะพี่คิดถึงผู้อื่นนั่นแหละจิตมีที่ตั้ง อ่า คือมันจับผู้นั้นไปหาผู้นั้นคิดถึงผู้นั้นแล้วเอิ้นว่าจิตมีที่ตั้ง เออปรุงแต่งไปได้บาดนั่นเมื่อปรุงแต่งไปแล้วมโน ภาพนึกจินตนาการต่างๆอยากให้เป็นไปเกิดอารมณ์เกิดภพเกิดนั่น ไปหันได้บัดนี้ นั่นแหละจังว่าอยู่กับลมหายใจนั่นแหละว่าต้องอยากสงบว่าต้องอยากบรรลุว่าต้องอยากเห็นหยังดอกว่าต้องเป็นอิหยังใดๆทั้งสิ้นแค่มีสติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกแค่นี้ อ่าเฮ็ดแค่นี้แหละ เฮ็ดไปจนตายนั่นแหละ เฮ็ดจังใดมันก็ตายอยู่แล้วตายนี่บ่ต้องเฮ็ดก็ได้เพราะมันไปตายอยู่แล้ว ต้องพยายามอยู่ในลมหายใจเจ้าของให้ได้อ่ะพอ